ดูพัฒนาการอีกนะครับต้นนี้ ต้นที่4เหรอ เรามาดูพัฒนาการดูตุ่มไม่ใช่นะครับ โอ้มาแล้วนะดูตุ่มดูตุ่มไม่ใช่เห็นไหม ตุ่มตุ่มเนี่ย เสียดายมันหน้าฝนเนาะมันมีน้ำฝนลงเนี่ย ตุ่มเห็นไหมตุ่ม เอาขออีกดอกหนึ่งข้างในหน่อย อีกหนึ่งกระบี่ จะได้ไม่เห็นน้ำเลย หนึ่งเพลงยุทธ นี่เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มร่องนะเห็นเป็นตุ่มๆเนี่ย เป็นตุ่มๆนะข้างในมาแล้วนะเห็นไหม เริ่มมีน้ำยางแล้วนะครับนะ ให้ดูพัฒนาการแต่ข้างบนหัวมาละ หัวมาละแล้วก็ตามขอบๆเนี่ยเห็นไหม FC ตามขอบๆขาวๆเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะขอบๆขาวๆดูใกล้ดูพัฒนาการนะครับเนี่ย นี่เป็นร่องเหมือนมันสร้างร่องท่อมาแล้วนะ มันสร้างท่อมาแล้วนะ FC นะ แต่อันนี้ไหลมาจากข้างบนแต่ว่าตรงท่อตรงท่อขอบๆเนี่ย เหมือนจะเหมือนหน้าตายเปลือกไม่แตกนะครับ FC ครับตัวเนี้ย ดูท่อ ดูท่อเป็นตุ่มๆมันสร้างท่อ ให้ดูใกล้ๆตรงท่อนะครับ เป็นตุ่มๆนะฮะตุ่มท่อน้ำยางนะครับเนี่ยปลายเล็บผมเนี่ย เล็บกระดำเหลือเกินนะฮะ เนี่ยนะฮะเนี่ยเป็นตุ่มนะฮะอันนี้มันไหลมาจากข้างบน ดูนะครับ แต่ว่าดูพัฒนาการจากแห้งๆเลยนะ ได้ขนาดนี้นี่โอ้โห เริ่มทาวันที่4กรกฎาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ 11
วันที่ 7 เอ้ย11โอ้7วัน 7วันมันได้ขนาดนี้นะดู จากแห้งๆเลยนะครับ FC ครับ ดูนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับให้ดูตุ่มๆไอ้ข้างในมันก็จะพอมีบ้างแล้วล่ะ มันก็จะเริ่มออกมา แต่ให้ดูตุ่มๆกันเลยนะ ตุ่มๆตรงนี้นะตุ่มๆข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวหัวท้ายมันก็จะประมาณนี้แหละฝนตกครับ ขนาดฝนตกเราก็ต้องดันด้นมานะฮะ มาทำให้ FC ได้ดู ต้นที่4นะ EP ที่3เริ่มรักษาไปได้7วันเอง ก็จะให้ดูพัฒนาการนะครับ จากยางหน้าแห้งหน้าเหือดนะครับ หน้าแห้งจนเขาย้ายมาตรงนี้นะครับเนี่ยย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาตรงนี้เลยไม่ต้องไปกรีดแล้วเนาะฝนตกไม่ได้เนี่ยย้ายตรงนี้ เนี่ยหน้าแห้ง เขาก็กรีดจากตรงนี้นะหน้าที่1นะติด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 ตัวนี้ตายตัวนี้หน้าตายเห็นไหมครับร่องกรีดตรงนี้ แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ กรีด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  ไม่มีน้ำนะฮะดู EP ที่ดูคลิปเก่าๆของต้นที่4ได้เลยนะคลิป EP แรกอะของต้นที่4มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีขาวๆอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้ขาวๆมาจากนี่เลยเห็นไหมขาวๆนี่คือน้ำยางนะแล้วก็จะมีตุ่มเล็กๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราจะอัปเดตไปเรื่อยนะฮะไม่รู้ว่างตอนไหนก็มาตอนนั้นนะฮะเลิกงานนะครับ นี่เลยนะครับ ขาวพูนออกมาเลยฝนตก เสี่ยงตากฝนมาเลยนะครับ ให้ FC ให้ได้ดูกันนะครับชื่นชมกันไปนะครับผมต้นนี้ ให้ดูเป็นต้นๆไปนะฮะจริงๆมันหายทุกต้นแหละแต่ FC อยากเห็นว่าโอ้ดูรีวิวให้เป็นจากต้นที่ไม่ออกเลยดูให้หน่อยนะฮะ ผมก็จะพยายามทำคลิปอย่างเงี้ยดูขาวออกมาเลยครับ เริ่มมีน้ำยางขาวโพลนเลยนะครับ ย้อนดูได้ฮะ ต้นที่4อันนี้ EP ที่3นะฮะ ตอนนั้น จะมีมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ